สวัสดีครับ FC นาตีมีดเดินป่าครับ วันนี้อยู่กับนาตีในช่องหลักครับ มีมีดสเปคแข่งขันครับมาแนะนำและมาแบ่งให้กับเพื่อนๆครับ สวยงามมากๆ มีดเล่มนี้ครับ ผ่านการใช้งานผ่านสนามมาแล้วดีกว่าครับเรียกได้ว่าผ่านสนามแข่งมาแล้ว ใน งานแข่งขันมีดอีเนป ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 10 ครับที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ จังหวัดแพร่เป็นเจ้าภาพครับ เล่มนี้ก็ ตั้งแต่ด่านที่ 1 จนถึงด่านสุดท้ายครับไม่รู้กี่ด่านต่อกี่ด่าน 15 หรือ 16 ด่านนะถ้าจำไม่ผิดครับ ผ่านมาโดยที่คมมีดไม่มีปัญหาเลยนะครับ และไม่ได้ตั้งคมบางไม่ได้ตั้งคมหนาด้วยนะครับ นี่ครับคมถือว่า โอ้ใช้งานสนุกเลยครับ คมหวานเจี๊ยบเลย แต่คมเขาไม่มีปัญหาเลยครับ สื่อถึงเห็นเรื่องกระบวนการจัดการนะครับ กระบวนการจัดการว่า ทำมาดีแค่ไหนนะครับ มาขึ้นรูปมาจากเหล็ก SK4 ครับแบบเพลากลม SK4 แบบเพลากลมนะเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะ เหล็ก SK4 นี่ก็ถือว่าแข็งเหนียวครับคาร์บอนอยู่ประมาณ 0.8 0.9 นะแต่มันได้เพิ่มความเหนียวขึ้นมานะครับ ก็ เล่นง่ายกว่าเหล็กตลับลูกปืนเหล็กตลับลูกปืนเนี่ยมันจะไม่มีความเหนียว ส่วนมากเนี่ยมันจะกรอบถ้ากระบวนการไม่ดีจริงๆนะครับเหล็กตลับลูกปืนจะกลายเป็น เหล็กที่เล่นยากอันนี้คือพูดถึง สเปคแข่งขันนะครับ พูดถึงมีดแข่งขันแต่เหล็กตลับลูกปืนเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปได้นะครับที่รุ่นใบ3ขีด4ขีดเป็นมีดฟันไม้ทั่วไปเนี่ยได้นะครับ แต่พอมาทำเป็นมีดแข่งขันปุ๊บเนี่ยกระบวนการน่ะมันต้องดีมันต้องเป๊ะครับเพราะว่าด่านแต่ละด่านเนี่ยโอ้โหนะ มันพูดยากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เหล็กแข็งไม่พอจะต้องเพิ่มความเหนียว ลื่นนะ ต้องมีทุกอย่างอยู่ในตัวนะครับ SK4 SK5 เนี่ยตอบโจทย์นะครับอย่างเหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก SK4 เนาะ มาราคาครับ ราคามีดพร้อมซองใส่มีดครับ 5,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ 5,000 บาทเนี่ยโอ้โหไม่ได้แพงเลยนะครับ ดูครับ มันเป๊ะจริงๆครับโคตรสวยครับ แล้วทำยังไงให้มันผ่านมาทุกด่านโดยที่คมไม่มีปัญหานะครับ คมยังหวานเจี๊ยบอยู่เลยครับ สวยงามมาก มาดูครับ ความยาวของใบมีดครับ ความยาวอยู่ 10 นิ้ว 8 หุนครับ 10.8 นิ้วหรือ 10 นิ้ว 8 หุนนะ ความกว้าง อยู่ที่ 2.9 นิ้วหรือ 2 นิ้ว 9 หุน สวยมากเป็นงานตีไล่ปลายเห็นไหมครับ เสน่ห์ของงานตีมือมันจะสวยประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กแข็งนะถ้าเป็นเหล็กแข็งที่คาร์บอน 1.5 หรือ 1.7 ขึ้นไปนะถ้างานตีมือเนี่ย มันจะเสี่ยงเรื่อง cracker ภายในนะครับเพราะว่าคาร์บอนมันสูงเกินไปเสี่ยง cracker แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเหล็กที่มีคาร์บอน 1.5 1.7 ขึ้นไปนะครับ เปอร์เซ็นต์นะคาร์บอน 1.5 1.7% ขึ้นไปนะถ้าได้งานเย็นเนี่ยหรูเลยครับ เมาไม่ต้องไปทุบให้แกนเหล็กเขาเสียมันจะไปยับตรงไหนมันจะไป cracker ส่วนไหนนะไม่ต้องกังวลเลย แต่เหล็กพวกนี้ คาร์บอนมันอยู่ที่ 0.8 0.9 นะ ถือว่าดีนะถือว่าดีนะ ถือว่าดี มันแล้วมันได้ความเหนียวเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาทำงานตีร้อนในกระบวนการจัดการเนี่ยมันจะง่ายขึ้น โอ้โหขัดผิวซาตินเห็นไหมครับ ขัดผิวซาตินแต่หน้าตีมาขัดฝอยเพิ่มมันก็เลยจะมีเส้นลายขวางนิดหน่อยนะครับ ขัดฝอยเพิ่มหลังจากงานแข่งขันนะครับ ใบมีดยาว 10.8 นิ้วกว้าง 2.9 นิ้วสันครับสันหนา สันหนา 8 มิลครับ สันหนา 8 มิล ด้ามจับไม้ประดู่ ด้ามจับอยู่ที่ 5.8 นิ้วครับด้ามจับไม้ประดู่ มีลูกเล่นดีด้วยครับเนี่ยแต่งเว้าแต่งอะไรเอาไว้ล็อกอุ้งมือ ตัวนี้เป็นที่ร้อยเชือกนะครับ เพราะไม่แข่งขันเขาจะให้ร้อยเชือกด้านหน้านะ แต่ถ้าคนไหนไม่ได้เจาะรูเขาอนุญาตให้ มัดรัดตรงนี้ครับ รัดตรงนี้นะครับ มัดรัดตรงนี้ไว้ น้ำหนักอยู่ที่8ขีดครับ8ขีดนิดๆครับ8ขีดนิดๆถ้าเป็นช่างเล็กๆก็น่าจะสัก 8.1 8.2 นะครับ โอ้โห มันสวยจริงๆครับ 5,000 บาทนี้เอาไว้ใช้งานทั่วไปก็คุ้มครับหรือจะลงแข่งนี่ก็จะดีมากๆเลยครับ อย่างเล่มนี้ถ้าไม่ได้ขายก็นาตีจะเอาไปใช้ลงแข่งในสนาม 11 ครับจังหวัดอยุธยานะครับคือเราเตรียมสำรองไปเยอะๆครับพูดง่ายๆก็คือเอาไปอวดกันนั่นแหละครับงานนะเห็นที่มีดเรียงกันเยอะๆนะครับส่วนมากเขาเอามาสำรองไว้ครับ นะสำรองไว้คนไหนที่ลงช่วงบ่ายก็จะโชคดีหน่อยนะได้เห็นโอ้ ไม้มันแข็งอะไรอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็สลับมีดลงได้นะมีตัวเลือก นะ ได้ซองขายเด็กมาดูครับใส่ซองแล้วเป็นยังไง นี่ โอ้โหมีดใหญ่ใส่ซองแล้วสวยแบบนี้เลยครับ สวยงามมาก ซองก็เป็น Kydex Kevlar สวยงามมาก ตรงนี้เป็นเชือกรัดนะครับ เชือกรัดแกะออกมาได้ครับ เป็นเชือกรัดตรงนี้นะครับ ใส่ แล้วก็มัดนะครับ พอมัดเสร็จก็ตัวนี้ครับ ใส่แขนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ม้วนหนึ่งรอบแล้วก็จับด้าม นี่ครับ แข่งขันที่จะต้องมีเชือกนะครับทุกเล่มต้องมีเชือก นะ ทุกเล่มต้องมีเชือก ก็จะแถมเชือกให้ไปด้วยนะครับ น้าตี๋ก็จะมัดตรงนี้ไว้ให้ กันมันหายนั่นแหละครับ กันมันหาย ก็จะใส่แบบนี้ให้ สวยมาก มีอยู่แค่เล่มเดียวนะครับใครสนใจนะหรือว่าใครไวใครได้นะครับก็ นะสนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับ แอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้เลย 5,000 บาทนะครับถ้าไปทำเองมันจะบานปลายแน่นอนครับ 5,000 บาทนี้จบเลยนะครับจบเลยเจ็บแต่จบ <laughs> นะเอาสนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้ครับส่วนวันนี้นะน้าตี๋ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ